สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำอะไรกันนะลูก
ทำเชือก
ฮะ
ทำที่ทำเสือช่วยยายใช่
เขาเรียกอะไรคะอันเนี้ย ต้นอันนี้เขาเรียกอะไร
วิทย์ไม่รู้
เขาเรียกต้นไหล
ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วทำทำยังไงมันคะ ระวังโดน
แบบนี้ครับ
ใช้ดีๆ ระวังให้มีห่างๆนะคะ โอ้ย
และก็ได้แล้ว
ค่ะ
ระวังโดนขาด้วย
ระวังโดนมือนั่นแหละนะคะ
ระวังโดนขา
ระวังโดนค่ะ น้องปลายได้กี่อันแล้วคะ
ได้ได้สี่อะได้ห้าอันแล้วครับ
ห้าอันแล้วค่ะ
ต่อไปก็หกอันนะครับ
ต่อไปก็หกอัน โหเก่งจัง
แล้วก็เป็นได้แล้วครับ
ทำนานหรือยังคะ
ยังครับ
ยังคะ
นานแล้วครับ
นานแล้วค่ะ ยังครับ
ไม่ยังครับ
ไหนขอดูชัดๆหน่อยได้ไหมคะ ก็ทำยังไง อ๋อโห น้องไปทำเหมือน คนใหญ่เลย เก่งจังเลยนะคะ โอ้ใช้มีดเป็นด้วย โอ้โห ใครสอนคะเนี่ย
ยายครับ
ยายเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะอืมโห เอาอันเขียวๆมันออกเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วอันขาวๆเอาไหมคะ
ไม่เอา
ไม่เอา อ๋อ ค่ะ โห พี่วิทย์ไหนดูพี่วิทย์ทำซิเขาทำยังไง อ๋อ เจาะอย่างนั้นเลย มีอุปกรณ์ช่วยด้วย เก่งจังเลยนะคะ